ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา จะนำพาให้เรายากจนนะครับ สบายดีมีสุขพี่น้องปองป่ายสุขผู้สุขคนนะครับ วันนี้เนาะบ่าวแอดจะพามาเที่ยวมาชมงานประเพณีบุญแข่งเรือยาวนะครับของอ่าตำบลพระซองอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมนะครับเนาะ หลังจากห่างหายมาปีสองปีแล้วเนาะครับเนาะบ่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้เนาะครับเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยน้ำมนต์คนนาแก่คือเก่าเนาะพี่น้อง ตามบ่าวแอดมาเบิ่งมาชมกันว่าบ่าวแอดสิพาไปเที่ยว ไปชมบรรยากาศอ่ารอบนอกขอบสนามเนาะครับเนาะของอ่า ตำบลพระซองของเฮาว่าจะมีร้านค้าร้านขายมาหลายอยู่บ่ครับเนาะวันนี้เขาเกียรตินาแกของเราก็อ่ามาประจำการอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะบ่าวแอดจะพาไปชมเนาะครับเนาะร้านค้าร้านขายเนาะครับเนาะเพิ่นจับจ่ายสายสอยเนาะตามบ่าวแอดมาเบิ่งมาชมนำกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาเบิ่งกันครับ กับภาพบรรยากาศยามเช้าเนาะครับเนาะของอ่า ตำบลพระซองเนาะครับเนาะวันนี้ของเกียรตินาแกของเราก็อ่ามาแต่เช้าตู้เลยเนาะครับเนาะเพื่อจะมาให้ท่านต่อลูกคงลูกค้าเพิ่นมาค้ามาขายอยู่ตรงนี้เนาะครับเพราะว่าอย่างเดี๋ยวบ่าวแอดจะพาไปดูเนาะครับเนาะอ่าร้านค้าต่างๆ จะเยอะจะน้อยขนาดไหน จะมาเคาะเบิ่งว่าอ่า ไปสอบถามเนาะครับเนาะอ่าลูกค้าว่าเออหลายปีแล้วที่เฮาบ่มีงานสังสรรค์แบบนี้เนาะครับเนาะเป็นอย่างใดรายดงรายได้เนาะครับเนาะแต่แต่ละร้านแต่ละร้านเนาะครับเพิ่นกำลังตื่นนอนเด้อพี่น้องมื้อนี้จะเป็นวันแรกเนาะครับแหกหมานเนี่ย อ่ารถของพนักงานเกียรตินาแกของเราก็จะมาบริการถึงที่เนาะครับเนาะแต่ละจุดแต่ละจุดที่ร้านค้าร้านขายเนาะครับเนาะตรงนี้จะเป็นจุดปล่อยเรือเนาะครับแล้วบ่าวแอดจะพาไปดูตรงนู้นก็จะเป็นเส้นไส้เนาะครับเนาะพี่น้องเนี่ย บรรยากาศยามเช้าสุดยอดมากเลย เดี๋ยวบ่าวแอดจะพาไปดูเนาะครับเนาะร้านค้าต่างๆ บรรยากาศวันนี้คล้ายๆกับเหมือนฝนจะตกเนาะครับพี่น้องเนี่ย เนี่ย เรือจะเยอะจะน้อยวันนี้นะครับ มาตามมาชมนำบ่าวแอดเนาะครับเนี่ยร้านค้าร้านขายก็ทยอยกันมาวันนี้จะเป็นมื้อเล็กแหกหมาน แต่ก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มาจับจองร้านค้าเนาะอ่า ตรงนี้เนาะครับเนาะที่อ่าตำบลพระซองของเราเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอดก็จะถ่ายทอดเนาะครับเนาะวันนี้การแข่งเรือยาวเนาะ เนี่ย บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะครับ นี่จะเป็นจุดชมวิวนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะมีเรือเอ่อ ยาวนะครับฝั่งนู้นอีกร้านค้าร้านขายเพิ่นกำลังทยอยมา เดี๋ยวบ่าวแอดจะพาไปเที่ยวที่วัด เอ่อนะครับ นี่ก็เอา อ่ารถของพนักงานเกียรตินาแกของเราก็ลงมาถึงที่นะครับ ให้บริการเนาะในการแข่งรงแข่งเรือเนาะครับ ไปทุกซอกทุกซอยคือกันเนาะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศจุดชมวิวเนาะเนี่ย นู เนี่ย เห็นอ่าร้านค้าร้านขายมาเยอะเนาะครับเนาะก็มีความสุขเนาะครับเพิ่นก็จะได้มีรายดงรายได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอดจะพาไปดูเนาะครับเนาะแต่ละร้านค้าร้านขายเนาะครับเพิ่นค้าขายหยังแน่เพิ่นเอาหยังมา ขายแน่เนาะครับเนาะมีอาหารแซ่บๆอยู่บ่เนาะครับเดี๋ยวติดตามบ่าวแอดมาเนาะครับ วันนี้เนี่ย เนี่ย จับจองร้านค้าร้านขายได้เนาะครับเนาะคึกครื้นเนาะหรือเปล่าวันนี้เราต้องดูกันเนาะวันนี้มาลุ้นกันนะครับ
นะครับไปที่ด้านข้างของเวทีการแสดงนะครับ เพื่อ พี่น้องนะครับ ที่จะนำลูกหลานมาแสดงจะได้มีสถานที่ให้นั่งนะครับ รอการ
ตรงนี้ก็จะเป็นขอบสนามของเอ่อ แม่น้ำเนาะครับเนาะที่เขาอ่า ใช้ในฤดูการแข่งเรือเนาะครับอ่ายาวตำบลพระซองเนาะเดี๋ยวบ่าวแอดก็จะถ่ายทอดเอาให้ดูตรงนี้เนาะครับ เนี่ย ตอนนี้กำลังจะเริ่มจุดปล่อยเรือเนาะครับเนาะ นี่บรรยากาศก็ฝนก็เริ่มจะตกแล้วเนาะครับเนาะวันนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนตอนช่วงเช้าๆก็อยากคืออยากแดดๆเนี่ยเนาะครับเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวบ่าวแอดจะพาไปเบิ่งอีกหลาย ๆ ที่เนาะครับเนาะตอนนี้ก็เราจะบ่าวแอดจะพามาที่อ่าจุดปล่อยเรือก่อนเนาะครับ ตรงนี้ เนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนาะเรือเขาก็ จะปล่อยออกเนาะครับ
สอง คักเข้าไปอีกเลยพี่น้องบ้านเรา
นี่ก็จะเป็นเรือนี่เนาะครับ
ร้อยร้อยจุดที่ไหน
ครับจะเป็นการแข่งขันเรือ ประเภทชายใหญ่ก่อนนะครับประเภทชายใหญ่ นะครับ ผู้เดียวสีน้ำเงินร่องน้ำที่สองนะครับเทพพิชิตชัย จากบ้านต้นบ่อยตำบลหนองสัง อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมทั้งสองลำมาจากตำบล หนองสังนะครับเชิญครับทั้งสองลำครับเชิญครับไหลมาครับ ร่องน้ำแดงเรือเทพวิรัตจากบ้านหนองสัง ร่องน้ำสีน้ำเงินเรือเทพพิชิตชัย
ความ
อันนี้ก็จะเป็นขอบสนามเนาะครับเนาะต่อจากนี้ไปเนาะที่บ่าวแอดจะพาไปอีกที่หนึ่งทีนี้ก็จากวันที่สิบแปดเนาะครับอ่าถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดก็จะไปที่ตำบลหนองสังบ้านหนองสังเนาะครับเนาะอ่าอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมเฮาเนาะครับแม่นไผเห็นแล้วนะครับคิดฮอดบ้านเนาะครับมาตรงนี้บ่าวแอดก็จะถ่ายทอดให้ดูเนาะครับ บรรยากาศ ของอำเภอนาแก่ของเฮาเนาะครับ ทีนี้ อ่า เรือก็มาหลายที่หลายบ่อนเนาะครับหลายจังหวัดเนาะครับเนาะมาแข่งขันเนาะครับเดี๋ยวอ่าตรงนี้จะเป็นจุดปล่อยเรือเนาะครับเดี๋ยวบ่าวแอ๊กก็จะพาไปดูตรงที่อ่าเส้นไส้เนาะครับเนาะตรงนู้นอีกเนาะที่หนึ่งเนาะจะตามบ่าวแอ๊กมาเลยเนาะครับเดี๋ยวบ่าวแอ๊กจะพาไปเที่ยวไปชมไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ อ่ารอบๆขอบสนามอ่าเป็นจังไดอ่า มีของอยู่ของกินหลายอยู่บอกคนหลายอยู่บอกพี่น้องมายังทันเนาะ ตรงนี้เอ่ออยากให้เห็นเนาะครับในให้รู้เนาะครับเนาะในการ แข่งขันเรือยาวเนาะเนี่ยเป็นงานประเพณีอ่าของเฮาเนาะเนี่ย อ่าเบิ่งแล้วชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยน้ำมนต์คนนาเก๋ได้พี่น้อง พามาเที่ยวมาชมตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเพื่อกำลังจะเริ่มไปในจุดปล่อยเรือเนาะครับเนี่ย เนี่ย จุดมาแล้วนะครับปล่อยเรือแล้วนะครับตรงนี้เอ่อบ้านบ่อดอกซ้อนกับบ้านหนองยอนะ เอา กินกันลงหรือเปล่านะครับตามบ่าวแอดมาดูมาชมกันนะครับ เนี่ย เนี่ย
โอ้สีชมเจ้าไว้
ใครจะเป็นหมูหรือจ่าเนาะ
เออ
เนี่ย
เออ เออ สีเขียวแห้งขึ้นแล้วเออแซงแล้วแซงแล้วเอาไว้ภาคคุณมีแต่ผู้เฒ่าเว้ย ยังเหลือไกลยังเหลือไกล โอ้มี
ทีมเรือนะครับที่จะทำการแข่งขันในเที่ยวต่อไปนะครับ ได้แก่ลูกที่หนึ่งนะครับ ลูกที่หนึ่ง
ที่สองลูกที่หนึ่งเรือนางคำหยาด ลูกที่สองเที่ยวที่สองเรือเทพธิดาสายสนครับ
บรรยากาศนะครับเรือเรือจะมา ตอนนี้ เรือกำลังจะเข้ามานะครับ มาจากจุดเริ่มต้นนะครับเนาะจุดปล่อยเรือนี่ก็จะเป็นที่ ปรำพิธีนะครับเนาะของ เส้นไซนะครับตรงนี้ก็จะเรือก็จะเข้ามากำลังมาเลยนะครับ มารุ้นกันนะครับใครจะเข้าเส้นชัยนะครับวันนี้
โอ้โห พี่น้องเอ้ยทำอยากจากพี่น้องชาวหนองสังนะครับสายชนนะครับจากทางนั้นรองนายกองค์การบริหารส่วน
เรือจากหนองสังนะครับ
พัน
บรรยากาศ
หัวเรือหัวเรือเหลี่ยมกันมานิดๆหัวเรือเหลี่ยมกันมานิดนางคำหยาดนางคำหยาดจากพี่น้องหนองสังสับขึ้นมาสายชนสายชนจะยอมสายชนจะยอม เริ่มจะแรงขึ้นมาเทพธิดาสายชนเริ่มจะแรงขึ้นมาเอาแรงขึ้นมาแล้วเทพธิดาสายชนเริ่มสับ สับ สับ สับขึ้นมาแล้
ห่างมากเลยนะครับ
วโอ้ โหสายชนทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่พี่น้องคำหยาดพี่น้องคำหยาดสุดยอดสุดยอดนะครับปีนี้นะครับปีนี้สุดยอด ผมไม่รู้จะพูดอะไรละ ห่างไกลกันเสียเหลือเกิน
และแล้ว ก็วางไม้พายใส่ตักปล่อยเรือไหลเข้าเส้นชัย
เข้าไปแล้วนะครับเส้นชัยเนาะ
เที่ยวนี้ก็ถือว่าเป็นเที่ยวที่สำคัญอีกเที่ยวหนึ่งนะครับนางเหลาทองนางเหลาทองหัวเรือหัวเรือหัวเรือจู้จี้สูสีกันมานะครับเกาะคอกันมาหอมแก้มกันมาเที่ยวนี้เที่ยวนี้ถือว่าเป็นเที่ยวที่สำคัญอีกเที่ยวหนึ่งนะครับของนางเหลาทองของผู้ใหญ่ ลำไผ่
เอาแรงขึ้นมาแล้วสำหรับลางลาวทองเอาเริ่มจะแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาแล้วเอาแรงขึ้นมาแล้วพยายามลายท้ายลายท้ายเอาดูดูดู
เอาละวะเอาละวะ ติดสตาร์ทจะเป็นหมดแล้วสี่ก็ยี่เกียร์ใส่เกียร์ห้าจะเดินตัวเจ็ดเอกโอ้นคร
โอ้เรือ
เสียนคร
แล้วครับหัวเรือพอกันอีกแล้วสับขึ้นมาสับขึ้นมาสับขึ้นมา
พัน พัน
ไม่ทัน
พัน
ไม่ทัน
และแล้ว
แล้วก็เข้า
ก็ เส้น
เส้นชัย
ชัย ครับก็ขอ วิชานะครับเรือนี้นะครับมาถึงกลางลำน้ำบังนะครับเรือทาง ล่องน้ำแดงก็เสีย
ก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับ ที่ท่านกำลังมานะครับ
เอาออกออกออกมาแล้ว ระหว่างลู่แดงนั่นคือเจ้าพ่อลือขมานระหว่างลู่น้ำเงินคือลมนครพนมทั้งสองลำกำลังคู่ขี้สูสีดูดีกันกำลัง เจ้าพ่อลือขมานกำลังแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาลือขมานแรงขึ้นมาหนุ่มนครพนมกำลังตามตามตาม
ไม่ว่าท่านจะหนีไปไหนนะครับเรือคำหานไม่ยอมไม่ยอมนะครับตอนนี้ตอนนี้อัดเองแหงมาเต็มที่ไม่ว่าท่านจะหนีแต่เราไม่หนีนำเราจะเป็นคนตามตามให้ได้รับชัยชนะ
เอาพยายามแรงขึ้นมานั่นคือหนุ่มนครพนมหนุ่มนครพนมพยายามเคาะเคาะเคาะแล้วก็เคาะ
นะครับให้ท่านเคาะเคาะเข้าไปเคาะเข้าไปตอนนี้นะครับกำลังจะเข้ามาใต้สะพานแล้วนะครับเรือนิดเรือนิดนะครับลำมาก่อนเรือนิดตามลำมาทีหลังนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วหันมาดูเอานะครับพี่น้อง
เอาตากล้องตากล้องเทียบเอาเทียบเอาระหว่างลูกที่หนึ่งกับลูกที่สองใครจะเข้าก่อนเข้าหลัง
นะครับคณะกรรมการตัดสินนะครับจับภาพไว้ให้ดีนะครับเที่ยวนี้คู่ขี้กันจริงๆนะครับแต่เที่ยวนี้คู่ขี้กันจริงๆตอนนี้ก็ทั้งสองลำหัวเข้า
ตากล้อง จับไว้ ขึ้นชัย
เส้น ชัย นะครับขอบคุณนะครับทีมเรือทั้งสองลำ
เข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรือเรือคำหาน นะครับเรือนม
บัดนี้บ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาชม บรรยากาศการแข่งเรือยาว ตำบลพระซอง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมเรียบร้อย บ่าวแอดจะขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน มั่งมีเงินทอง ร่ำรวย ร่ำรวยตลอดปีและตลอดไป บุญยูสู้ค้ำรุ่งเรืองเรืองเลื่อม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เป็นความกำลังใจในเด้อครับเด้อ